สามเชียร์ มาเลียใบตองพระตีกองกันตะลุ่มจุ่มมงเนี่ยครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศของ ห้องพักของกองเชียร์ที่เทวลอต โฮเทลอยู่ใกล้ๆแถว อ่า King Cross Street นะผมพูดไม่ผิดนะครับ ตอนนี้อันนี้คือเตียงนอนของสามารถแขนควง แขนพิการข้างหนึ่งคนเนี้ย เนี่ยครับอันนี้คือเตียงนอนของ ลอยเงาะป่ากองเชียร์ทีมชาติไทยเมืองลอนดอน ส่วนกำลังหลับอยู่เนี่ยครับ พี่บุญล้ำครับพี่บุญล้ำยักษ์ใหญ่ประจำภาคตะวันออกบุญล้ำกองเชียร์ กำลังนอนหลับสบายเลยครับ อ่าหลับปุ๋ยเลยครับเมื่อเมื่อวานนี้เชียร์ดึกครับเชียร์มาก นี่ครับอุปกรณ์การเชียร์ของพวกเรานะครับ อ่าก็จะมีหมวกต่างๆ เครื่องประดับนะครับส่วนข้างนอกก็เป็นอย่างบรรยากาศของหน้าต่างของโรงแรมที่นี่เปิดกว้างไม่ได้ครับมันล็อกไว้ กลัวคนกระโดดตึก นี่ครับบรรยากาศของ โรงแรมเชวลอต ครับห้องพักของเราก็ รกรุงรังตามภาษาผู้ชายอยู่นะครับเพราะว่าเราอยู่กันแบบผู้ชายผู้ชาย แต่ห้ามคิดอะไรนะผู้ชาย เนี่ยครับ รองทงรองเท้าอะไรเกลือนแล้วเพราะว่าที่เก็บมันน้อยนะครับ มันไม่ค่อยมีที่เก็บ เนี่ยครับ อุปกรณ์การเชียร์ของเราเนี่ยชุดเชิดเราจะวางเกลื่อนกาดไปหมด โอ้โห มีขวดนี้ด้วยไม่อยากจะโฆษณาแล้วยี่ห้ออะไร โอ้โหยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ เราไว้ถอนเวลาหลังเลิกงานนะครับ แก้เมื่อยครับแก้เมื่อยวันนี้ไม่ว่ากันครับนิดหน่อยนิดหน่อย นี่แหละครับนี่คือบรรยากาศในห้องพักของกองเชียร์ทีมชาติไทย บัวลอยเงาะป่าสามารถแขนควงและบุญล้ำมือกลอง หมอนี่กำลังเข้าห้องน้ำ มันเข้าห้องน้ำอยู่ครับ ผมจะดูมันว่ามันทำอะไร เอ้ยเอ้ย ฮัลโหลมีคนเข้ามาในห้องใครครับอ๋อเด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 อกองเชียร์ทีมชาติไทย
เมื่อเมื่อวานไปมวยเป็นไงบ้างอะ
เมื่อวานไปมวยไม่ได้เข้าไม่มี
อ่ะจริงดิ
ไม่มีตังค์ซื้อตั๋ว
บ้าป่ะ
ตังค์หมดตังค์หมดให้งบมาน้อยเอาไว้รอบ
เอาแล้วทำไง
ก็ไปเชียร์ข้างหน้าอย่างเดียว นี่คนนี้โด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 กองเชียร์ทีมชาติไทย มาแขนควงเฮ้ยเพื่อนมาหา เพื่อนมาหา
กี่โมงอะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณสักเที่ยงดีกว่า
มันจะไม่ไปแบบ
แบบไม่มีตังค์ซื้อตั๋วเข้า
ผมว่านั้นแต่ซื้อนั่น
ใช่ไหม
ตัวของนอกตัวละหมื่นห้า
เนี่ยครับจริง ความจริงปรากฏแล้วครับตั๋วแพงครับ หมื่นห้านะครับค่าตั๋วที่นี่ถ้าให้ตังค์มาน้อยเนี่ยพวกเราลำบากแน่เลยนะครับ อาเที่ยงเที่ยงฮะ เออแน่จริงออกมาเลย ครับ นี่คือทีมงานกองเชียร์ทีมชาติไทยที่มาเชียร์ในลอนดอนนะครับนี่บรรยากาศของห้องของกองเชียร์อันนี้โดโด้นะครับโดโด้ เดี๋ยวจะเอาไป ออกรายการโดทีมชาติ นี่นะครับ บรรยากาศของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้
แล้ว มวยมวย มวยแก้วเมื่อวานชนะไหม
เมื่อวานชนะ เอ่อไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าชนะเพราะไม่ได้เข้าไป
แล้วมีใครเข้าไปบ้างอ่ะ
มีพี่ถั่วและ เข้าไปแล้วก็ทีม กองเชียร์คนไทยเยอะแยะไปหมดเลย
อ้าวแล้วเขาไปตั๋วมาจากไหน
เขาก็หาซื้อเอาอ่ะเขาหาซื้อได้ คือจริงๆอ่ะตั๋วมันพอมีแต่ตังค์มันไม่มี
ราคาเท่าไหร่ตัว
ตั๋วเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเป็น เก้า เก้าสิบห้าเก้าสิบห้าอะไรนะเก้าสิบห้าปอนด์
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ก็ พันกว่า
เอาตังค์ที่ไหนล่ะครับ
ถ้าห้าพันผมก็ถ้าห้าสิบก็ยังซื้อได้นะ
เอ่อห้าสิบยังพอไหวทีนี้ พวกเรา มันไม่มีตังค์พอที่จะขนาดเชียร์ได้ทุกไฟ เอาแบบรอบลึกๆรอบแบบรอบชิงอ่ะ อันนั้นนะพอไหว
ตอนนี้เท่าไหร่
พัน
แปด
หกพันเข้าไปสามรอบแล้วเลยสี่รอบแล้วเลย หมดแล้วหมดตูดแล้ว เออ โอเคโดโด เดี๋ยวทิ้งเที่ยง อ๋อนี่ข้างนอกครับนี่บรรยากาศข้างนอกนะครับ นอกห้องครับ
รู้ว่าเมื่อวาน
ไม่ได้ดูไปเซิร์งหน้าแล้วโอ้โหคนเต็มเลย
ไปเจอให้เขาดู
เออ แต่ไม่ได้เข้าดู ไม่สามารถไม่สามารถ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายเราจะไปเชียร์ยกน้ำหนักชาย เพราะเราซื้อตั๋วไว้แล้วจริงๆเราไม่ได้อยากซื้อเลย เราอยากเปลี่ยนไปเชียร์อย่างอื่นมั่งแต่ไม่เป็นไรครับเราให้กำลังใจคนไทยกันครับ ถึงเขาจะเป็นผู้ชายไม่มีหวังแต่ถ้ากำลังใจดีเราอาจจะชนะก็ได้มันไม่แน่ของแบบนี้จริงไหม ครับ ขอจบแค่นี้ก่อนครับ แล้วเราเจอกัน คราวหน้า ไฟหน้า โอกาสหน้า สนามหน้า วันนี้ในห้องขอแค่นี้ก่อนครับ เจริญพรญาติโยม